เอาเลย ใครนี่ก็ถามพ่อไปก่อนเลย
ค่ะสวัสดีพ่อสวัสดนะคะเนาะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่องวดที่แล้วแม่นอยู่เด้ล่ะฝันจังใดก็ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นมาเพิ่นมาฝันมาบอกนั่นล่ะงวดที่แล้ว
ฝันหรือว่าอั่น
เพิ่นมาบอกเลย
เห็นผี
บ่เห็นบ่เห็นแต่ว่าเพิ่นมาเข้าความฝันนะ
อ
เพิ่นืมาให้เพิ่นว่าหก
ม
หกแปดหกเด้อให้กลับเอาเพิ่นว่า
อืม
อืม
กลับไปสองไอ้สองเจ็ดสี่นั่นล่ะ
นี่ครับ หลัก หลักฐานเก่า
เออ
หลักฐานเก่าก็มี
นี่ๆหลักฐานมัน
กลับ
ให้ไปกลับเอาเพิ่นว่ามันเพิ่นเข้า
กลับหัวให้ด้วย
อิหยังก็แปดเก้าบ่
อืม เก้าแปด
แปดหก กลับหัวเป็นเก้าแปด
เออมันกลับกัน
อืม
แปดเก้า
ให้ไปกลับหัวกลับหางเอางวดที่แล้วมันบ่เข้า
อืมอืม
อันนี้ คือสถิติเก่าเนาะค่ะเนาะ
แม่นสถิติเก่าตัวนี้ นี่ครับสถิติเก่าเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีคร
สวัสดแม่นบ่ค่ะ
ั บ ครับผมครับ
อ่าได้ยินแต่ข่าวปราบ
<chuckles>
พ่อตายแล้วฟื้นให้โชคถูกมา
แม่นครับ
อืม
ตลอดว่าซั่นกันมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้เดินทางมา
ครับ
นะคะ
เป็นจั่งใดก็พ่อจั่งค่อยว่าตายแต่กี้เว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
โอ๊ย ที่แรกก็ไป เขามาไอ้ตอนนั้นก็อยู่มุกดาหารเนาะ
จ้า
อยู่มุกดาหารอยู่ บัดนี้น้องสิมาแต่กรุงเทพ มาแต่กรุงเทพนั่นว่าอ้ายอ้ายเพิ่นว่าไปซื้อเนื้อมาก้อยบ่เพิ่นว่าไปก็ไปตั่วก็เลยว่า ไปก็ไปก็พากันไป ไปปรากฏว่าไปไปซื้อเนื้อนั่นเขาบ่เขาบ่มาเขาบ่ขายเนื้อนั่นผัดกลับมาว่าสิมาเติมน้ำมัน มาเติมน้ำมันนั่นแล้วก็พากันขี่ออกมาบัดมันปิดตาก่อนสิมาฮอดบ้านนี่มันปิดตาก่อน
อืม
ขี่รถดีดีน่ะรู้อยู่รู้อยู่ว่าขับรถน่ะรถมอเตอร์ไซค์ดอกขับรถน่ะรู้อยู่น้องเป็นคนซ้อนแต่ว่าแต่ว่ามันเบรกบ่อยู่เบรกบ่ได้เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้เลยบัดมันเขาน้องมีแต่ว่าหมาแล่นตัดรถหมาตัวเพียงเอว
อืม
แล่นตัดรถ
หมาใหญ่
หมาใหญ่ตัดรถจากนั้นมานั่นบ่รู้อิหยังไอ้ไอ้ที่ว่ารู้แต่แต่ตอนนั้นตอนรถลงบ่รู้เลยว่ามันมันชนตอนไหน
อืม หลับไปเลย
หลับเลยบัดนี้เขาว่าเขาสิกินโอ๊ยเขาว่าบ่รอดดอกกินจี่หมูแน่นอนเขาบอก
อืม
<chuckles> เขาไปโรงบาล
อืมจักมื้อค่ะพ่อจะสลบไป
ฮ้วยเป็นสามเดือนพู้นบ่
สามเดือน
ครับ
วิญญาณออกจากร่างบ่จั่งค่อยว่าไปนรกสวรรค์
สามเดือน แม่น ก็เว้าให้ฟังนั่นคือว่าก็บ่อยากไปลบหลู่เพิ่นดอกแต่ว่าหั้นสิเว้าให้ฟังอยู่คือว่าเอาเอา
จ้า
อั่น อยู่กับผู้เชื่อบ่เชื่อเนาะ
อืม
จ้า
ไปนรกสวรรค์นี่ไป ปรากฏว่านั่นออกจากร่างไปเนาะ
ค่ะ
บ่ได้เว้าขึ้นนรกสวรรค์เนาะนี่เว้า เว้าที่ไปเห็นมาเนาะ
ค่ะ ตามที่เจ้าของไปสัมผัสมา
แม่น สิไปประสบ มาประสบเห็นมา บ้านก็เลยว่า ไปก็เลยไป ไปปรากฏว่าย่างธรรมดาเนี่ย ก็เป็นทางไอ้ลูกรังนี่ เอ๊ย เป็นทางที่ทางลูกรังกับบ้านต่อไปก็เป็นทางไอ้ลาดยาง
อืม
ปรากฏว่าย่างตามทางลาดยาง แต่ว่าจาก จาก จากรอยเท้าเรานี่กับ กับทางลาดยางมัน มันสิห่างกันอยู่ประมาณนี้
อืม
มันสิบ่ถึงดิน ย่างบ่ถึงดิน
เท้าบ่ถึงดิน
แม่น บัดสิไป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 บัดปรากฏว่า มันสิมีพวกไอ้ ตามห้องตามคาเฟคาหยังนี่นะ ตามห้องอาหาร ตามผับตามบาร์นี่นะ ใส่กางเกงสั้นสั้นกระโปรงสั้นสั้นมา
อืม
อืม
สิมารับ ป่ะพาอ้ายลงไปเที่ยวว่าเพิ่นว่านั่นน่ะ
โอ้
อืม
เออ เพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าพาอ้ายไปเที่ยวบ่
<chuckles>
มันก็เห็นผู้สาวงามเนาะ ไปก็ไปว่ะ เออไปก็ไปว่ะ
เออ
ก็ไปเดะ บัดนี้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งมา มาบอกสองคน หยุดบ่ต้องเอาเลาไปว่าซั้น
โอ้
บอกว่าบ่ต้องเอาเลาไป สองคนก็ออก ผู้หญิงสองคนออก
เจ็บ
อืม
ออกจาก ออกจากพ่อเนี่ยออกไป
จ้ะ
บ้านก็เลยว่าเจ้ารู้บ่เฒ่าเลยถามว่าเจ้ารู้บ่สิพาไปไสบ่จักแล้วครับ
อืม
ไปนรกได้นี่ว่าซั้น
โอ้
นั่น
ยมบาลสิ
แม่
เออ
พาไปนรกเดะนี่ว่าติ
ไปนรก ไปสิพาไปเบิ่ง สิพาไปเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
บ่ต้องให้พวกนี้ไปสิพาไปเบิ่งดอกเพิ่นว่าไปก็ไปตั่วว่าไปฮอดแล้วฮ้วยฆ่าพ่อตีแม่นี่บ่หาแต่ได้ทำบาปบ่ได้หาแต่ตัดสินยากเด้อ
อืม อืม เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ
เขาไปฮอดเขาเขาลงเลยเนาะนรกนั่นเขา
โอ้
หม้อกระทะทองแดงใหญ่ๆเนาะ
เออ พ่อเห็นน่ะ
แม่นร้องโหยหวน โอ๊ยร้องทรมานเด้อ
อืมเราไปเห็นตัวนี้
เขาถีบลงกะทะเลย
แม่นเขาบ่ไปแล้วเขาบ่ได้อันนี้เลยเขายัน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 ลงอย่างเดียว
ปาน ปานเฮ็ดในหนังให้เบิ่งเลย
อืม
แม่นแม่นแบบเดียวกับในหนังนั่นน่ะ คันคันในหนังบ่มีข้อมูลมาเขาสิบ่เฮ็ดออกมาแต่คือกัน แต่คือแบบนั้นน่ะ
อืม
บัดนี้พวกเล่นผัวเล่นเมียกันขึ้นต้นงิ้วเด้บัดนี้เจ้า
อืม
เออบ่ขึ้น
อืม ไปเห็นเบิด
บ่ไปเห็นเบิดแล้วว่าไป อันนี้เราว่านี่ไปเบิ่งพวกเขาเล่นแส้เล่นสาวกันมันสิมีบาปจั่งใดกรรมจั่งใด
อืม
ไปฮอดก็มีกกงิ้วผา เออ มีไอ้
อืม
กากับแฮ้งนั่นอยู่เทิง
อืม
อั่นพวกหมาทั้งลุ่มพี้กัด เจ้าบ่ขึ้นก็บ่ได้ให้เจ้าขึ้น
อืม
เบียดเจ้า เจ้าบ่ขึ้นเจ้าก็เอาหอกแทงเนาะ เอาหอกแทงก็ต้องเก็บขาเก็บหยังก็ต้องขึ้นแหล้ว
อืม
เบิ่งไส้คือหยังโปดออกมานำต้นไม้โอ๊ย
อืม
ร้องร้องร้องเจ็บร้องปวด
อืม พ่อก็ไปเห็นคักเนาะ
แม่น ไปเห็นคักอยู่เด้อ แต่ว่าคันคือคุมื้อนี้เขาบ่ย้านกันดอก เออ เขาเกิดมาเป็นมนุษย์ก็บ่ต้องย้านดอกหวาก็บ่ได้ว่าอิหยังกัน
อืม
อยู่กับผู้เชื่อ
แล้วแต่ความศักดิ์เชื่อส่วนบุคค่ล
แม น บัดนี้ออกจากหั้นน่ะนกพาไปเบิ่งเบิด หม้องตีไก่หม้องเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเบิด คันสิเว้าเบิดนั่นอย่าให้เว้าเบิดเถาะเนาะ มัน มันเป็นตาอันนี้เนาะ
ครับ อืม
ครับ บาดก็เลยเที่ยวไปเที่ยวแล้วเพิ่นว่าไปบ่บัดสิพาไปสวรรค์ เพิ่นว่าไว้ตัดตัดตอนเอาเนาะ
ยมทูตว่า
จ้า
สิพาไปสวรรค์แนมไปป่าน้ำหกเออคืออยู่ว่า
สวรรค์น่ะ
แม่น
โอ้
เพิ่นก็เลยโอ๊ยบ่ไปดอกหยังบ่หกแท้ว่า
<chuckles>
<laughs> บ่ไปบ่ได้แล้วว่ะบ่ไปจั่งใดก็บ่ไปสิแล่นหนีจากเลาพู้นเดะ
อือ
เลาบ่เลาจับแขนบัดเลาพาย่างข้ามน้ำนั่นเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามนี่แจ้งจ๊ะออกเลยเดะ
อืม
บ้านมันสิเป็นโอ้งาม
แต่ก่อนสิเข้าสวรรค์นี่รก
แม่น
โอ้
บ่มีไผอยากเข้าดอกสวรรค์ <laughs>
<laughs> มันรกโพดติ
แม่นโหดโพดบ้านก็เลยไปฮอดพอไปฮอดก็คือว่าสิไปยืนเพิ่นพาไปยืนมันสิลอยขึ้นพาลอยขึ้นคันแม่นตึกคันแม่นตึกแถวอันนี้เราก็ประมาณสามสิบชั้นเด้อหอขึ้นไป
อืม
ไปฮอดไปฮอดประตู ประตูนั่นมันสิมีคนรักษาประตูอยู่ว่าหยุดๆๆพวกเจ้ามาหยังว่าซั่นสิพาเฒ่านี่ไปเข้าไปในสวรรค์นี่เดี๋ยวเด้อเราว่าให้เบิ่งรายชื่อก่อนนะว่า
โอ
สมุดบักให้ญ่มาเปิดอุ้ยใหญ่เลยสมุด
อืม
แผ่นบักใหญ่เปิดทีละปึ๊บปึ๊บไปอยู่หั่นน่ะเปิดหาบ่เบิดบ่มีบ่มีแล้วว่า
อืม
บ่มีก็เลย
บ่มีคนชื่อนี้ติ
บ่มีคนชื่อนี้บาดนั้นว่าไปลงไปแล้วว่าเราบอกให้ลงมาแล้วก็พาลงมาถอนพาลงมา
อืม
พาลงมาแล้วห้วยก็มาฮอดก็ปรากฏว่ามาฮอดอยู่มุกดาหารเนาะมาฮอดจำทางได้
อืม
สิมีข้างวัดลงอยู่ข้างวัดเด้
อา
แล้วมีทางย่างออกจากข้างวัดมาสิย่างไปโรงพยาบาลย่างมีแต่แผลนั่นน่ะย่างไปโรงพยาบาลน่ะมันก็เลยว่า
อืม
ไปฮอดโรงพยาบาลน่ะไปปรากฏว่าย่างย่างไปไปฮอดเตียง อันนี้ย้อนนะตัดตอนให้สุดไวๆเนาะไปฮอดเตียงแล้วมันว่าขึ้นแม่น่ะร่างเจ้านอนอยู่นั่นอุ้ยบ่แม่นดอกร่างผมยังขี้อายแท้ผมว่าอยู่นะพอว่าเลยอุ้ยบ่ขี้ร้ายปานนี้บ่บ่แม่นของข้อยดอกว่า
อืม เพิ่นบอกให้พ่อเข้าร่างเจ้าของ
แม่น
อืม จั่งค่อยได้ฟื้นเนี่ย
เพิ่นเลยว่าบ่สิบ่ขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้บ่ขึ้นจะทำโทษให้เดะเจ้าสิบ่ได้เกิดจักเทื่อแล้วว่า
อ
ก็เลยปรากฏ
อืม
ืม
ว่าขึ้นไปนอนทับ จากนั้นมาน่ะบ่รู้อิหยังเลยก็ยังว่า
อืม อืม ก็นอนทับร่างเจ้าของแล้ว
อืมคือในหนังเลยเนาะ
แม่น บ่รู้
ค่ะ
ไปมุกดาหารนี่ ตอนตอนน่ะกลับเมื่อตอนมุกดาหารนั่นแต่บ่ทันได้บวชเดะกลับเอ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วออกจากรู้สึกตัวมาปรากฏว่าได้ไปหาของหาหยังนี่ไปนี่ไปเห็นโอ๊ยก็ไปกลางคืนเนาะ
อืม
ก็จั่งซี้แหล้วก็เว้ากันคือจั่งซี้แหล้วก็คนเราธรรมดา
เห็นผีเลย แต่ว่าเป็นผี
อืม
คนธรรมดาแม่น
ยืนบ่ถึงดิน
บ่ถึงดินเรือน
เขาก็ว่าพ่อ อั่น คุยกับผู้ใดว่าติ
แม่นล่ะเขาสิว่าพ่อเป็นบ้า
อืม
แต่ว่าไปหาเขียดกลางคืนนี่ผู้ใดเข้าไปนำนี่บ่ได้ดอกบ่มีผู้ใดดอก
เออ
พ่อก็บ่ได้
เออ
คันว่าบ่ได้เด้ได้โตสองโตหั่นล่ะ
ค่ะ
อืม
บัดไปผู้เดียวนั่นของไปเท่าใด
อืม
ไปหาเอาอันนี้มันบ่เต้นเขียดนั่นคุบเอาคุบเอาก็ยังว่า
ผีหาช่วย
อืม
แม่น นั่นนี่เขาก็ว่าย้านเขาว่า เพิ่นนี่เป็นบ้ามีมีคนเฝ้าไอ้ไอ้ยืนฟังอยู่หนทางอยู่เพิ่นนี่เฝ้าเว้าไปผู้เดียวจั่งซี้นะ
อืม อ๋อ พ่อเว้ากับผู้ใดล่ะข้างทาง
บอกว่าว่านี่แหล้วก็ถามกันมาบ่ฮอดแต่ผมก็ขี่รถมอไซค์ไปเนาะมันย่างก็บ่ค่อยได้เนาะขี่มอไซค์ไปก็เลยว่าไปจอดถามกันเที่ยงอ๋อขี่ๆไปขอเขียดแหน่เด้อไปขอกินแลงเด้อจั่งซี้นะ
อืม
เขาก็นึกหัวใส่อยู่แต่บ่เห็นเป็นหน้าเปะหน้าเดะหน้าหยังมาบ่มี
อืม
เป็นคนคือเรานี่ล่ะติ
บ่ได้เห็นว่าซั่น เอาคนคือเรา
อืม
บวชอยู่วัดนี่
อืม
บอกเขาเลขเขานั่นมันสิมีปู่เพิ่นมาบอกปู่แปดศอกจะมาบอกว่าคันอยากได้เลขก็จะบอกเลขเขานั่น
อืม
ให้ให้บอกตีปัญหา ให้ตีปัญหาเด้อว่ามื้ออื่นน่ะเลข
อืม เออ
สมมุติว่ามื้ออื่นนี่มันจะออก
ปู่แปดศอก
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสมมุติว่ามื้ออื่นจะออกศูนย์เก้า
อืม อืม
ไปมื้อนี้ไปบิณฑบาตยามมื้อเช้าให้ว่าเสากุนเด้อว่าซั่น
สาวคุณ
โอ้
แม่น
อ๋อเพิ่นให้
อ๋อ
อย่าว่าศูนย์เก้าเด้อว่าเสากุนว่าซั่น
บอกเป็นปัญหา มันก็ออกอีหลี
มันไปฮอดบิณฑบาตยามมื้อเช้าอาจารย์ว่าซั่นข้าน้อยบ่มีเงินสิซื้อของมาถวายอาจารย์นั่นเด้ว่าซั่น
อืม
ขอโปรดผายแหน่ตั่วว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ยโปรดผายก็สิยากบ่อาจารย์แนมไปก็เห็นแต่เสากุนเด้ล่ะ <laughs> แนมไปมีแต่เสากุนว่ะ
อืม สาวกุน ศูนย์เก้า
เพิ่นบ่ให้บอกเป็นโต
แม่นบ่ให้บอกเป็นโต
จ้ะ
มีแต่เสากุนนะไสอาจารย์เพิ่นว่าข้าน้อยแนมไปก็เสาเรือนเขาคักบ่ได้กุนได้หยังได้เพิ่นว่า
เออ
<chuckles>
อืม
<laughs> บาดพ่อก็เลยว่ามันก็มีแต่เสากุนเลย
บัดนี้ อ๋อ เพิ่นให้บอกเป็นปัญหาแบบนั้น
แม่น
งวดนี้เด้ค่ะ
งวดนี้เนาะ
จ้ะ
งวดนี้ก็ได้มาแล้วนี่
อืมได้มาแล้วบอกพ่อ
เป็นปัญหาหรือเอาแบบโต ๆ เลย
เอาอันนี้เพิ่นให้มาเป็นโตเลยล่ะ
บ่
อืม
อ
แม่นื
ม ไสยกให้เบิ่งแหน่พ่อ
ที่เพิ่นเขียนให้เด้อ
ครับ
ค่ะ
มันสิมีอยู่หนึ่งหกแปดกับเพิ่นสิเขียนหนึ่งหกแปดอยู่เทิงเก้าห้าอยู่ข้างล่าง
อืม
อืม
ปู่แปดศอกน่ะ
แม่น
เขียนให้เลย
แม่น
เขียนใส่กระดาษให้เลยบ่พ่อ
แม่นมันสิเป็นความฝันมานิมิตให้เห็น
เขียนหนึ่งหกแปด
นี่นะ
กับ เก้าห้า บ่
แม่นแต่ว่าให้ไปกลับเอาเอง
เป็น หนึ่งเก้าแปด กับ หกห้า
ให้กลับบนเอาในนี้
เพิ่นเขียนให้พ่อแค่หนึ่งหกแปดกับเก้าห้า
แม่น
บัดนี้ทางแอดมินก็เลยมาขยายให้เป็นหนึ่งเก้าแปดกับหกห้า
แม่นมาขยายเอง นี่เพิ่นเขียนเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอขออันอัน
ขอกระดาษให้พ่อหน่อย
ขอกระดาษให้ใหม่นะ
อันนี้อันใหม่บอก เดี๋ยวพ่อจะเขียนให้ดูเลยใช่ไหมครับ
เอาใหม่อัน
อืม
แม่นสิเขียนให้เบิ่ง
อ๋อ
อืม ว่าเพิ่นเขียนให้เบิ่งแบบใด
เพิ่นสิเขียนมาจั่งซี้
ของพ่อนี่เคยเข้ามากี่งวดติดครับ
ฮ้วย
แต่ก่อน
แต่ก่อนนี่เข้าอยู่เรื่อยเดะ
โอ
อืม
้
อันนี้มามาหลุดตอนก่อนสิเข้าพรรษาอันเข้าพรรษามานี่หลุดมาหลายขอปากกาแหน่
นี่นะ
อยู่ไหน
มีบ่
ผ้าแดงนั่นแหละ อันเดนะ
เออ
ไปเฮ็ดอยู่ดาก
ตัวใหญ่ๆโลดเนาะ
ค่ะโอ้นี่เพิ่นเขียนให้จังซี่เนาะพ่อ
แม่นเพิ่นสิเขียนให้ หนึ่ง เนี่ยเพิ่นสิเขียนลักษณะนี้ แล้วตัวนี้ว่าเพิ่นว่ามันเป็นหาเด้อเพิ่นบอก
อืม
ก็
เพิ่นเขียนในลักษณะนี้เด้แต่เพิ่นบอกว่าตัวนี้มันเป็นหาเด้อ
อืม
แต่ว่าให้ไปหมุนเอาในนี่
อืม จะไปหมุนเอานะ
ไปหมุนเอา
หมุนซ้ายหมุนขวาก็เป็น
หมุนหามึงเด้อหมุนหาบ่
อืมเพิ่นเขียนให้แบบนี้
นี่แหละมันเขียนจังซี่ แม่นอันนี้ติดตาตลอดเพิ่นเขียนจังซี่ล่ะ
คนที่เขียนให้พ่อนี่คือ
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์เป็นปู่แปดศอก
เป็นปู่แปดศอก
แปดศอกนั่งสูงนี่นั่นจะนั่งลงในถ่วมเลยแหละ
อืมคนโบราณนะนะเหมือนคนโบราณ
แม่นครับแม่นแม่นคนโบราณนี่เนาะ
ให้ไปปีนเอาเนาะ
ให้ เอฟซี ทุกคนไปไปเฮ็ดเอาพิจารณาเอาเด้ออันนี้เป็นแนวทางให้เด้อ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
แนวทางให้แนวทางให้เป็นแนวทางให้ไปเฮ็ดไปอันนี้หมุนเอา
เอานี่เอาซั้น
อยากให้มีโชคทุกคนนั่นล่ะ
ไปหมุนแต่ในนั้นปู่บอกว่าไปหมุนเอาไปกลับเอา
ครับให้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 เฮ็ดออกไปเพิ่นให้มานั่นหนึ่งหนึ่งหกไอ้โอ้เพิ่นให้มาหยังประเสริฐแต่ละตัวนั้นตัวตัว
งวดเมื่อกี้บ่พ่อ
แม่นแม่น
อ๋อแปดหกแปดเก้า
หกหกแปดหกนี่ล่ะ
หก
มันออกมาเป็นแปดเก้าซะ
อ๋อกลับหัวครับ
อืม
ค่ะนี่เป็นแนวทางของคุณพ่อสวัสดิ์ตายแล้วฟื้นเนาะค่ะ
แม่น
งวดนี้เพิ่นมาเขียนให้แดงจึงคือว่าสั่นสามตัวค่ะก็ให้หันเอาเด้อพี่น้องค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะทางช่องเสนอเป็นแค่แนวทาง
ครับเอาจังซี่ล่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะสำหรับแนวทางของคุณพ่อสวัสดิ์ตายแล้วฟื้นค่ะ ได้ลงไปเที่ยวสวรรค์นรกค่ะ เจก็บ่เคยได้ยินคือกันค่ะสำหรับมื้อนี้เจดำก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี ทางบ้านโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆปังๆในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะ